นำธนูสำหรับล่าสัตว์ไปด้วย บางทีเราอาจได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างอะฝนตกหนักทำให้ภูเขาต้องปิด กวางโรก็เปลี่ยนที่อยู่เช่นกัน กระดาษทำนายดวงชะตานี้ จะมีการอัปเดตข้อมูลให้เป็นไปตามนั้น จงเสี่ยง ราชาหมาป่าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ถ้าเราหาหนังหมาป่าได้ บางทีเราอาจจะร่ำรวยได้ ดูเหมือนว่า ที่จริงแล้วมันไม่ได้อยู่ในเสี่ยวเหอซานหรอก หาอาหารให้เพียงพอ นอกจากจะได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว ยังได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกด้วย บางทีเขาอาจจะเหลือเวลาอยู่ไม่มากแล้ว เมื่อฝนหยุดตก บางทีอาจจะมีโอกาสนั้นเกิดขึ้น ฉันเจอหนังหมาป่า เอาเลย วันนี้เราไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาได้ เป้าหมายอีกสองเป้าหมาย ทุกสิ่งเคลื่อนไหว เฉพาะกระต่ายแช่แข็งเท่านั้น พรุ่งนี้จะยังอยู่ที่เดิมไหม ในเวลานั้น ไปรับได้เลย รับล่วงหน้า ไม่มีความเสี่ยง ดวงชะตาวันนี้ แบน เสี่ยวจี จินชิตันหลังฝนตก มีสินค้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลย บางที อาจมีผลกำไรเพิ่มเติมบ้าง แม้ว่าการทำนายจะบ่งชี้ถึงผลลัพธ์ที่เป็นมงคลเล็กน้อยก็ตาม มันก็มีความเสี่ยงอยู่บ้าง ครั้งล่าสุดที่ระบบขอให้ฉันจับปลา เขาเกือบจมน้ำ ในกรณีที่ไม่ได้ตั้งใจ สะดุด นั่นคงแย่มาก อย่าไปเลยดีกว่า เสี่ยวจี ทางใต้ของเสี่ยวเหอซาน พบเห็นกวางโร นำธนูสำหรับล่าสัตว์ไปด้วย บางทีคุณอาจจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง แต่ฝนยังไม่หยุดตก การเดินทางอาจค่อนข้างยากลำบาก กำลังเดินทางอยู่พอดี กวางโรโง่โง่ ฉันกำลังมา จงเสี่ยง ราชาหมาป่าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ถ้าเราหาหนังหมาป่าได้ บางทีเราอาจจะร่ำรวยได้ แต่ควรระมัดระวังไว้ด้วย การโต้กลับที่กำลังจะตาย ราชาหมาป่ายังไม่ตายเพราะอดอาหาร เราค่อยจัดการเรื่องนั้นทีหลัง พ่อ คุณจะออกไปข้างนอกแล้วหรือ ถูกต้องแล้ว ฉันจะลองเสี่ยงโชคดู คราวนี้คุณต้องไป คุณต้องไม่รีบร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะนี่เป็นครั้งแรกของคุณ นั่นคือ ลองมองหาร่องรอยนี้ดู อย่าคิดมากเกินไปเสมอไป นี้ ยิงนัดเดียวเข้าเป้า คุณคิดแบบนั้นไม่ได้หรอก รู้ พ่อ ระวัง อย่ารอให้ฉันกินข้าวเสร็จ ตำแหน่งที่ระบบระบุ ตรงนี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีสามคน ในที่สุดฉันก็จับคุณได้แล้ว ฉันชนะ ทักษะการล่าของคุณ ดีกว่าฉัน แต่ทักษะการยิงธนูแย่ นักล่าอีกคนในหมู่บ้าน ฉันไม่ค่อยลงรอยกับพ่อเท่าไหร่ คุณมาที่นี่เพื่อล่ากวางโรด้วยหรือเปล่า คุณกำลังติดตามฉันอยู่ ฉันมาถึงก่อนคุณ คุณแค่โชคดีเท่านั้นเอง และฉันได้กวางโรตัวนี้มา ฉันมอบทุกอย่างให้คุณแล้ว โอ้อันหนึ่ง กวางตัวผู้เป็นของคุณแล้ว สุนัขตัวเมียตัวนั้นเป็นของฉัน ใครจะเป็นคนจับลูกกวางตัวนั้น แล้วใครจะได้มันไป คุณมาที่นี่ทำไม คุณไม่ได้ไปล่าสัตว์นะ นี่คือลูกกวางโรหรือเปล่า ทำไมราชาหมาป่าถึงมาอยู่ที่นี่ ราชาหมาป่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นี่แหละต้องเป็นที่หมายแล้วแน่ๆ สิ่งที่ฉันเห็นในกระดาษทำนายดวงชะตา ราชาหมาป่าเฒ่า เขาถูกเนรเทศไปยังภูเขาลิตเติ้ลแบล็ก คุณมาอยู่ที่ภาคใต้ได้อย่างไร ก่อนที่จะพบกวางโร การเผชิญหน้ากับราชาหมาป่า ฉันอาจตกเป็นเหยื่อได้ จริงหรือ หมาป่านั้นเจ้าเล่ห์กว่ามนุษย์ ฉันต้องหาเวลาว่างบ้าง ล่ามัน มิฉะนั้น ฉันคงไม่กล้าขึ้นไปบนภูเขาอีกแล้ว วิ่ง วิ่งให้เร็วขึ้น มิฉะนั้นเราทุกคน มันกินมันเข้าไป ฉันกำลังพยายามอย่างเต็มที่ กลัว ด้วย ครั้งแรกที่ได้เห็นราชาหมาป่า ฉันไม่ได้ฉี่ราดกางเกงเพราะตกใจ คุณได้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอย่างมากแล้ว ฉันไม่กลัวเลยสักนิด ฉันยังไม่เคยดูเลย หมาป่าตัวใหญ่ขนาดนั้น โอเคโอเค คุณไม่กลัว คุณกล้าหาญกว่าพ่อของคุณ มันดึกแล้ว รีบลงจากภูเขากันเถอะ มันอยู่บนภูเขา มันคงอยู่ได้ไม่นานหรอก ฉันจะออกล่าราชาหมาป่า ไปด้วยกันนะ คุณเป็นอย่างนั้นจริงๆ ลูกวัวแรกเกิดไม่กลัวเสือ ตายไปซะเถอะ ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้ หมาป่าแก่ ยิ่งอายุมากขึ้นพวกเขาก็ยิ่งเจ้าเล่ห์มากขึ้น มันสามารถหลอกลวงผู้คนได้ จะวางกับดัก มันจะปกครองฝูงหมาป่าทั้งหมด ในภูเขาและป่าไม้ นี่คืออาณาเขตของมัน ทางที่ดีที่สุดคืออย่าไปยั่วยุมัน เลขที่ พ่อของคุณก็คือพ่อของคุณ ครั้งนี้สิ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความกรุณาของคุณ ครั้งต่อไปที่คุณพบเหยื่อ ฉันจะโทรหาคุณ ถ้าคุณถูกราชาหมาป่ากินเข้าไป เดี๋ยวฉันจะโกยดินให้คุณนะ เจียฟานยังไม่รู้เรื่องนี้เลย ราชาหมาป่าถูกขับไล่ออกจากฝูง ไม่มีเพื่อนร่วมทาง และมันก็เก่าเกินไปแล้ว ลูกกวางโร มีปริมาณไม่เพียงพอสำหรับให้มันกินได้นาน ตราบใดที่คุณเตรียมตัวมาดี การฆ่ามันไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เสมอไป ทำไม กวางโร ที่ไหน เจียงเฉิน กวางโรมาจากไหน แน่นอนคุณควรลองตีดู คุณไม่ได้เห็นมัน ที่คอของมัน ยังมีลูกศรปักอยู่ตรงนั้น ที่เสี่ยวเหอซานยังมีอีกมากมาย กวางโร ฉันคิดว่า พวกเขาทั้งหมดวิ่งไป พวกเขาเดินทางไปที่เออเหอซาน เจียงเฉิน ทักษะของพ่อเขา ฉันเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว จริงหรือ ยิ่งน่าทึ่งขึ้นเรื่อยๆ ใช่ เยี่ยมมากครับพี่เจียง ดูเหมือนทุกคน ฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เรียกฉันว่าไอ้สารเลวอีกทีก็ได้ แก่กว่า เรียกผมว่าเจียงเอ๋อหลางก็ได้ครับ อายุใกล้เคียงกัน ตอนนี้ทุกคนเรียกเขาว่าพี่ชายคนที่สองของตระกูลเจียงแล้ว ลุงคนที่สอง พ่อและปู่เป็นห่วงคุณ ขอฉันดูหน่อย ดี ความสามารถทางวรรณกรรม ลุงคนที่สองของฉันเคยล่ากวางโร เดิน กินข้าวที่บ้านกันเถอะ อืม ดีมาก มาทานเนื้อกวางกันเถอะ พ่อ ลุงคนที่สองของฉันเคยล่ากวางโร รีบไปบอกคุณปู่เร็วเข้า มันเป็นเสื้อคลุมจริงๆ เซียวเฉิน นี่คือสิ่งที่คุณพิมพ์ เป็นไปได้ไหมว่านั่นคือตัวมันเอง กดลูกศร ฉันอยากทานอาหารเย็น กวางโรย่าง บอกน้องสะใภ้ให้ใส่เกลือเพิ่ม การแสร้งทำเป็นคนเลวเป็นเรื่องที่เหนื่อยมาก เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของพี่ชายแล้ว ถ้าพี่น้องเป็นมิตรและให้ความเคารพซึ่งกันและกัน คุณจะต้องคิดอย่างแน่นอน ฉันไม่ใช่บุคคลในประเด็นนั้น เอจิโร่ คุณขายเนื้อกวางโรหรือไม่ เอจิโร่ คุณขายเนื้อกวางโรหรือไม่ ประการที่สามใช่ ขายบ้างสิ ให้ทุกคนลองใช้ดู ปีนี้เรายังไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยด้วยซ้ำ เนื้อกวางโร แต่เป็นเนื้อสัตว์ป่าแท้ๆ เมื่อเปรียบเทียบกับเนื้อกระต่ายและเนื้อปลา แม้แต่เนื้อหมูก็ยังมีกลิ่นหอม ซื้อไว้สำหรับเทศกาลตรุษจีนได้ไหม นั่นคงจะสมบูรณ์แบบเลย ฉันจะฟังคำแนะนำของพี่ชาย เขาเป็นคนตัดสินใจ ไม่เป็นไรค่ะ ขอฉันคิดดูก่อนนะ จะรับมืออย่างไรดี ทุกคนกรุณากลับไปก่อนค่ะ ถ้าฉันจะขายเนื้อ ฉันจะบอกทุกคนอย่างแน่นอน คุณต้องบอกฉันก่อน ตกลง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้พระเจ้า เซียวเฉิน คุณทำได้ดีมากเลย อยู่ที่หมู่บ้านนานแค่ไหน ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มีคนล่ากวางโรได้สำเร็จแล้ว ดู ลูกศรปักกวางโร พ่อของฉันเป็นคนประดิษฐ์มันขึ้นมาเป็นพิเศษ นั่นเป็นเรื่องจริงเลย เซียวเฉิน คุณสุดยอดมาก ทุกวันนี้ บุคลิกของน้องชาย ถึงแม้ว่าจะยังคงเหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้ก็ตาม ไม่สมเหตุสมผล แต่ทักษะของเขาเปลี่ยนแปลงทุกวัน บ้านแล้ว มีเนื้อสัตว์ให้รับประทานอย่างเหลือเฟือ ขายกวางโรตัวนี้ อาหารฤดูหนาว แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ลุงคนที่สอง พ่อ กวางโร คุณเจอฝูงกวางโรได้อย่างไร โชคดีจริงๆ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์ โชคเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียว พ่อคนนั้น พรุ่งนี้เราไปในเมืองกันเถอะ ขายกวางโรตัวนี้ ตกลง คุณยังไม่แต่งงานใช่ไหม นี้ เงินที่ได้จากการขาย เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือ แทนที่ด้วยข้าวฟ่าง ควร เพียงพอสำหรับหนึ่งมื้อ ไม่สำเร็จ การลอก เก็บไว้ครึ่งหนึ่งที่บ้าน ส่วนที่เหลือขายให้กับชาวบ้าน ครึ่งนี้ มันจะมีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ ปอนด์ ในหมู่บ้านนี้ ครอบครัวไหนกินแบบนี้บ้าง ครอบครัวไหนกินแบบนี้บ้าง นับจากนี้เป็นต้นไปทุกมื้ออาหาร ทุกคนจำเป็นต้องมีเนื้อสัตว์ไว้กิน รับประทานอาหารกลางวัน รับประทานอาหารเย็น ทุกวัน มาตรฐานสำหรับเนื้อหนึ่งปอนด์ นี่มันเหลือเชื่ออย่างยิ่ง ฟุ่มเฟือยจัง ครอบครัวเจ้าของบ้านทั่วไป กินแป้งขาวทุกมื้อ นั่นถือว่าฟุ่มเฟือยนะ เซียวเฉินยังคงคิดอยู่จริงๆ รับประทานเนื้อสัตว์วันละหนึ่งปอนด์ บอกต่อคนอื่นๆ ฉันเกรงว่าฉันจะเป็นการดูด่าใครบางคนลับหลัง ดูเขาสิ ลูกชาย ครอบครัวธรรมดา หนึ่งเดือน การรับประทานเนื้อสัตว์วันละครั้งก็เพียงพอแล้ว ดูครอบครัวของเราสิ รับประทานเพียงครั้งเดียวทุกสิบวัน ที่บ้านก็เป็นแบบนั้นแหละ ไม่ต้องกังวล กวางโรตัวนี้ เงินที่ซื้อมา พ่อเก็บเงินทั้งหมดไว้ให้คุณแล้วนะ เก็บไว้ใช้หาภรรยาเองเถอะ การประพฤติมิชอบ แม้แต่พ่อของฉันก็ยังคัดค้าน ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพัก มันไม่สมเหตุสมผลเลย แค่ย้ายออก การออกแบบตัวละครก่อนหน้านี้ แซงทำเป็นคนนอกรีต แบบนั้นไม่ได้ ถ้าฉันกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ฉันจะล่าสัตว์ไปทำไม ฉันอยากจะ เราก็ยังคงเป็นคนเลวต่อไปเถอะ โอเคโอเค ฉันจะตั้งใจฟังคุณ ที่ เฉินน้อย ได้โปรดอย่าหันหลังกลับเลย อ่ะ ฉันไม่ต้องการเจียงเฉิน กลับไปสู่สภาพเดิมก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะใช้เงินฟุ่มเฟือยไปบ้างแล้วก็ตาม อย่างน้อยฉันก็รู้สึกสบายใจขึ้นบ้างแล้ว เก็บไว้ครึ่งหนึ่งขายครึ่งหนึ่ง ครอบครัวนี้จะไม่ต้องอดอยาก ฉันพูดว่า ฉันจะขายมันเพื่อแลกเงินได้ที่ไหน มันอร่อยมากจริงๆ โอ้ความสามารถทางวรรณกรรม เซียวหยุน ใครอยากกินบ้าง อยากกินเนื้อ ยกมือขึ้น ฉันอยากกินเนื้อ ฉันอยากกินเนื้อสัตว์
我想吃肉。
ฉันรู้แล้ว ดู ทุกคนอยากกินเนื้อสัตว์ ไม่ใช่ว่าฉันจงใจทำอย่างนั้นหรอกนะ งั้นก็ทำตามที่ฉันบอกเถอะ กินครึ่งหนึ่ง
行，都一点。
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแล้วแต่พ่อกวางโรตัวนี้
不过爹，桃子。
ฉันไม่รู้วิธีทำแบบนั้น ฉันจะมา การถลกหนังของกวางโร มันเป็นงานฝีมือ หนังของกวางโรถูกฉีกขาด ถ้าอย่างนั้นมันก็จะขายไม่ได้ราคาดี พ่อ ขาของคุณ อะ ฉันหายดีเกือบสมบูรณ์แล้ว ดู โอ้ย พ่อครับระวังด้วยนะครับ พ่อ ร่างกายของคุณเพิ่งฟื้นตัว อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยดีกว่า นั่งตัวตรง เซียวเฉิน เป็นเพราะพวกเขาห่วงใยฉัน โอเคโอเค พ่อ ฉันจะตั้งใจฟังคุณ ดี ความสามารถทางวรรณกรรม คุณอยากทานเนื้อสัตว์ไหม อยากกิน มาทานเนื้อกันเถอะ ลูกชาย เอาหนังชิ้นนี้ไป แห้ง คนเมืองพวกนี้ พวกเขาทั้งหมดชอบหนังแห้ง คุณทิ้งไว้ให้แห้งข้ามคืน แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เอาล่ะพ่อ พรุ่งนี้ บังเอิญฉันกำลังจะไปเมืองประจำเขตนั้นพอดี ฉันจะขายสุนัขตัวนี้ให้คุณ คุณอยากไปในเมืองหรือ ถูกต้องแล้ว ฉันเคยอยู่มาก่อน แต่พวกเขาก็หามันเจอ ต้นแกสโทรไอลอทแฟทันเวลาพอดีที่จะเข้าไปในเมืองแล้วขายของ ซื้อเพิ่มอีกหน่อย ข้าวและแป้งขัดขาวกลับมาแล้ว รับประทานข้าวฟ่างทุกวัน มันเหนื่อยมากจริงๆ คุณไปคนเดียวหรือเปล่า ถูกต้องแล้ว อันหนึ่ง ลองทำดูบ้างสิ ออกจากหมู่บ้านซานฉี ผลการทำนายของระบบ มันจะแตกต่างออกไปไหม ที่นี่ ได้มาจากการทำนาย ทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับกระดาษทำนายดวงชะตาสำหรับการล่าสัตว์ ถ้าคุณไปที่เมืองประจำเขต จะมีกระดาษทำนายดวงชะตาอื่นๆอีกไหม ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องกังวล ครั้งล่าสุดที่เจียงเฉินไปที่อำเภอคือตอนที่เขาอยู่ที่นั่น แต่การทำเช่นนี้จะทำให้เราไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับฤดูหนาว ขายหมดเกลี้ยงแล้ว หากพวกเขาถูกเมืองยึดครองอีกครั้ง โลกแห่งดอกไม้ ตาบอด มันกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว แล้วเราควรทำอย่างไรต่อไป ไม่ต้องกังวล ฉันเอาหนังกวางตัวนี้มาใส่ ฉันจะรับมันมาแล้วขายให้คุณ และกระต่ายตัวนี้ จากนั้นฉันจึงเปลี่ยนมาปลูกข้าวฟ่าง ฉันจะกลับบ้านแล้ว ตกลง ในเมื่อคุณคิดเรื่องนี้มาเรียบร้อยแล้ว งั้นไปกันเลย คุณกำลังจะไปในเมืองใช่ไหม ถ้าขายเครื่องหนัง คุณต้องไป อันนั้นอยู่ที่ตรงสี่ ร้านขายสินค้าเครื่องหนัง บอกไปแค่ว่าคุณมาจากตระกูลเจียงก็พอแล้ว ราคาของพวกเขาสมเหตุสมผล ตกลง พ่อ ฉันจะยืมรถเข็นได้ที่ไหน คุณใกล้มากแล้ว คุณต้องการรถคันอื่นอีกเหรือใกล้ถึงเวลาเดินทางถึงตัวเมืองแล้วสามสิบไมล์ในสายตาของพ่อใกล้มากแล้วการใช้สองขาไม่มีปัญหาเป็นไปได้ไหมฉันเปลี่ยนมาใช้ข้าวและแป้งแทนแล้วฉันต้องแบกมันกลับไปเองพ่อฉันเปลี่ยนข้าวฟ่างด้วยเช่นกันเอาไปคืนเถอะคุณอยากทำงานหนักจนตายลูกชายคนโตที่ดีของคุณครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านคนนั้นมีเกวียนลากด้วยล่ะคุณเป็นแบบนี้พรุ่งนี้คุณจะไปเมื่อไหร่คุณนำเนื้อกวางโรไปสองกิโลกรัมเขาจะให้คุณยืมรถอย่างแน่นอนพ่อคุณรีบไปขึ้นรถไฟหรือเปล่าจะไม่เมื่อคุณไปโทรหาพี่ชายและพี่สะใภ้ของคุณอันหนึ่งพาเราไปซื้ออุปกรณ์กันหนาวที่จำเป็นทั้งหมดถ้าฝนตกอีกสองครั้งอีกไม่นานหิมะน่าจะตกในเวลานั้นภูเขานั้นถูกปิดแล้วตกลง ลุงเฉินคุณอยู่บ้านไหมใครกันใครกัน เจียงเฉินคุณมาทำอะไรที่นี่แม้ว่าชาวบ้านจะกล่าวว่าไอ้สารเลวนี่เปลี่ยนไปบ้างแล้วแต่ฉันเห็นไอ้สารเลวนั่นอีกโอ้แย่จังการยืนโดยไม่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ถ้าไม่ใช่เพราะที่ดินที่บ้านของเขามีประโยชน์บ้างฉันไม่อยากยุ่งกับเขาเลยเจียงเฉินคุณมาทำอะไรที่นี่ฉันไปทำให้เขาไม่พอใจตอนไหนช่างเถอะวันนี้ฉันเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นทางที่ดีที่สุดคือควรหลีกเลี่ยงความขัดแย้งฉันไม่ได้พิมพ์ข้อความนี้ขึ้นมาเองนะเนื้อกวางโรฉันจะส่งให้คุณคุณโชคดีมาก
挺好的。
ทัศนคติของฉันแย่มากเด็กคนนี้ไม่ได้โกรธเลยสักนิดเป็นไปได้ไหมว่าเจียงเฉินมันเปลี่ยนไปจริงๆเจียงเอ๋อหลังอยู่ที่นี่เชิญเข้ามาโยยิงกวางโรฉันรู้ว่าฉันเอาไปให้ลุงของฉันแล้วหยูถังรีบเอาเนื้อไปเร็วเข้า เจียงเฉินมาอากาศหนาวเข้ามาข้างในแล้วจิบชาร้อนสักถ้วยกันเถอะลุงเฉินฉันจะไม่เข้าไปข้างในฉันมาที่นี่วันนี้ฉันขอยืมลาของคุณสักครู่ได้ไหมพรุ่งนี้ฉันต้องเข้าไปในเมืองแน่นอนคุณต้องการรถเข็นไหมถ้ามีรถเข็นก็จะดีที่สุดอาจต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะกลับมาเป็นปกตินำสิ่งของมาด้วยฉันปล่อยให้หยูถังวางรถเข็นลงบนพรุ่งนี้เช้าแค่นั้นแหละมารับได้เลยเอาล่ะตกลงขอบคุณครับคุณลุงเฉินฉันขอตัวกลับก่อนนะคะเดินช้าๆ ไม่ไม่พ่อพ่อพ่อเฮ้เฮ้เฮ้ทำไมถึงให้เขายืมลาถนนบนภูเขานั้นเดินยากมากถ้าลาได้รับบาดเจ็บล่ะเนื้อสัตว์ทั้งหมดถูกรวบรวมเรียบร้อยแล้วฉันสามารถปฏิเสธการให้ยืมได้หรือไม่โอ้พ่อคุณพูดว่าถ้าเจียงเฉินคนนั้นเปลี่ยนไปจริงๆที่ดินผืนนั้นเป็นของตระกูลเจียงเรายังสามารถหาซื้อได้อยู่ไหมนั่นคือท่านหลอดหวังครับสถานที่มงคลตามหลักฮวงจุ้ยที่จักรพรรดิทรงกำหนดถึงเวลาซ่อมแซมหลุมฝังศพบรรพบุรุษแล้วอย่างช้าที่สุดภายในปีหน้าเราต้องหามันมาให้ได้ให้ได้ไม่ต้องรีบร้อนปล่อยให้พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาอยากทำก่อนแต่เฉินฮวาและสองคนไร้ประโยชน์นั่นไม่สามารถทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้จางซานโปมันสิ้นเปลืองจริงๆไม่คาดคิดเจียงเฉินเปลี่ยนไปมากจริงๆแล้วเราควรทำอย่างไรคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นความจริงไหมพวกเขาจะไม่ได้ที่ดินนั้นไปเราแค่ต้องใช้สิ่งที่มีอยู่สร้างข้ออ้างเพิ่มภาษีบางส่วนอย่างนั้นตระกูลเจียงก็จะล่มสลายไม่ใช่เหรือสูงน่าทึ่งมาก
实在是高啊，爹。
จางซันโป เขามาทำอะไรที่นี่ การยืมเมล็ดพืช ครอบครัวของเฉินมาจากหมู่บ้านซานฉี เจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุด หลายครอบครัวประสบกับผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ พวกเขาทั้งหมดมาเพื่อยืมเมล็ดพืช อัตราดอกเบี้ยสูงมาก นอกจากนี้พวกเขายังต้องจำนองที่ดินด้วย เอดาชิมะเอก ฉันเกือบจะยืมมันแล้ว แม้แต่เอกสารสัญญาเงินกู้ก็ยังเขียนไว้แล้ว สุดท้ายฉันได้เดินทางข้ามเวลา ฉันไม่ได้ยืมมันมา พี่ชายคนโตซื่อตรงเกินไป เจ้าของบ้านประเภทนี้กำลังรอเกิดภาวะอดอยากเพื่อซื้อที่ดินอยู่ ปีนี้ตระกูลเฉินน่าจะเป็น พวกเขากำลังจะร่ำรวยมหาศาล ดี ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข พวกเขายังไปขอเมล็ดพืชจากคนอื่นอีกด้วย ฉันเป็นคนไร้ยางอายเหรือ โอ้แย่จัง นั่นใช่จริงเฉินหรือเปล่า เจ้าเด็กเหลือขอ ฉันเคยขอโจ๊กจากคุณมาก่อนแล้ว คุณจะไม่ให้มันกับฉัน ครอบครัวของฉันเกือบจะ ฉันไม่มีเงินแม้แต่จะทำอาหารด้วยซ้ำ นอกจากนี้ให้ ฉันจะพยายามจับคู่คุณกับเฉินฮวา อะ คุณน่าเกลียดมาก เขาไม่ได้หล่อเท่าฉันด้วยซ้ำ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขายังไม่ได้คบกันเลย คุณบอกว่าตระกูลเฉินเคยให้สัญญาไว้ก่อนหน้านี้ อาหารของฉัน เขาให้มันไม่ได้ ฉันจะไปยืมมา ทำไม เป็นไปได้ไหม เขายังมาเพื่อยืมเมล็ดพืชด้วย โอ้แย่จัง โอ้ย ก่อนหน้านี้ถูกดึงออกไปแล้ว เหมือนเศรษฐี อ่ะ ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเจอเธอนะเด็กน้อย และวันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่ฉันยืมเมล็ดพืชเสร็จแล้ว ฉันจะไปบ้านคุณอย่างถูกต้องนะ การประชาสัมพันธ์ พี่เจียง ยังมีเนื้อเหลืออยู่บ้างไหม ไม่มีเหลือแล้ว แค่นั้นแหละ เหล่านี้ คุณอาจไม่ควรต้องการมันด้วยซ้ำ ชาวบ้านทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ขายหมดแล้ว เฉินเหยียนชิว เธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เหล่านี้ คุณอาจไม่ควรต้องการมันด้วยซ้ำ นั่นเป็นความจริง ทุกวันนี้ อ้วนไปหน่อย สินค้าขายหมดเร็วมาก คุณเชน ไม่มีใครมาเพิ่มอีกเลย มาเร็ว มีแน่นอน แค่ ยังมีศพครึ่งตัวเหลืออยู่ที่บ้าน เดี๋ยวพ่อของเขาจะช่วยใช้เส้นสายให้คุณเอง พ่อของเขา เนื้อบด ทำไม ขอบคุณครับพี่สะใภ้ ฉันต้องการหนึ่งปอนด์ ดี ให้พวกเขาเพิ่มอีก ทำไม น้องสะใภ้โปรดเก็บรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดี จิโร่ รถเป็นยังไงบ้าง น้องสะใภ้ พร้อมแล้ว รับรถได้เวลาห้านาฬิกาพรุ่งนี้ ตกลง คุณเชน สักพักหนึ่ง ฉันควรปล่อยให้แรงของฉันทำงาน ฉันจะพาคุณกลับไป ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลย คุณในวันพรุ่งนี้ เรากำลังจะเข้าไปในเมืองใช่ไหม คุณพาฉันไปด้วยได้ไหม ฉันสามารถจ่ายได้ อาการป่วยของพ่อคุณยังไม่หายดี อืม ฝนตก อาการป่วยกำเริบขึ้นอีกแล้ว ยาที่บ้าน เราทานอาหารใกล้เสร็จแล้ว ไปด้วยกันนะ พ่อของเขา เนื้อ มาแล้ว คุณเชน เนื้อของคุณ ขอบคุณครับพี่เจียง เจียงต้าซอ ขอบคุณครับพี่เฉิน เด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ ผิวบาง น้องสะใภ้ คุณเชน ทำไมคุณถึงมาที่นี่แต่เช้าขนาดนี้ คุณเริ่มหมดความอดทนแล้วหรือยัง โอ้ไม่นะไม่ วันนี้ โดยเฉพาะตรงนี้ มีการปูผ้าห่มผืนหนึ่งไว้ ฉันเอาหมอนอิงไปสองใบด้วย ในเวลานั้น คุณจะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นเมื่อนอนบนหมอนใบนี้ ขอบคุณครับพี่สะใภ้โอ้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลย ฤดูใบไม้ร่วง ฉันขอเรียกคุณแบบนั้นได้ไหม อีกสักพัก ขึ้นรถกันเถอะ โอ้น้องสะใภ้หยุดพูดเดี๋ยวนี้ เด็กหญิงหยานชิว ฉันตื่นเช้ากว่าปกติเล็กน้อยในเช้านี้ ให้เธอขึ้นรถแล้วพักผ่อนสักครู่ ดูที่ปากของฉันสิ ขออภัยที่รบกวนการพักผ่อนของคุณ สักพักหนึ่ง หลังจากคุณขึ้นรถบัสแล้ว เขาพิงฉัน พักผ่อน ไม่เป็นไร ไม่คาดคิด พี่เฉินช่างเอาใจใส่เหลือเกิน ฉันกับน้องสะใภ้ของคุณ ไปขายหนังกวางโรก่อนเถอะ คุณและเฉินย่าย่าจัดการเรื่องส่วนตัวของคุณ ก่อนเวลาเสินซื่อ สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกา เราจะนัดเจอกันที่ประตูเมืองนี้ ฉันกำลังจะไปร้านขายยาอยู่แล้วพอดี เอาต้นแกสโทรไดไอลอทคู่แฝดนั่นไป ขายแล้ว นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลาได้อีกด้วย โอเคครับพี่ชาย พวกเขาจากไปแล้ว ดวงชะตาวันนี้ เสี่ยวจี ผู้ขายดองชี มีคนขายสมุนไพร หนึ่งในนั้นเสพยา สมป่าที่คนไม่ค่อยรู้จัก มันแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน โชคปานกลาง ถนนซีสื่อ มีคนขายมีดล่าสัตว์ หลังจากซื้อ คุณอาจได้รับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดี สมป่าและมีด ฉันต้องการทั้งหมดเลย วาเซียงโหล หญิงร่ำรวยคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อของการค้าประเวณี ถ้าพวกเขาช่วยพวกเขาได้ คุณจะได้รับรางวัลมากมาย แต่ควรระมัดระวังไว้ด้วย การตอบโต้ที่ตามมา ตอนนี้ฉันไร้พลังและไร้อิทธิพลแล้ว ทางที่ดีที่สุดคืออย่าไปยั่วยุพวกเขา สิ่งเหล่านี้ดี พี่เฉิน ฉันคิดว่าไปที่ร้านรับจำนำก่อน เงินและเนื้อสัตว์ที่บ้าน แค่นั้นยังไม่พอ ฉันต้องไปก่อน สิ่งของจากร้านรับจำนำ ดี โดยไม่คาดคิดครอบครัวเสริญ แค่นี้ก็ยากแล้ว พวกเขาต้องพึ่งพาการจำนำเพื่อประทังชีวิตให้รอด ด้วย พ่อของเหยียนชิว นอนติดเตียง การรักษาโรคและการรับประทานยา มันจะต้องใช้เงินจำนวนมาก พึ่งพาการสอนในชนบทเพียงอย่างเดียว รายได้ไม่มากนัก ไปกันเถอะ ติดตามฉัน พวกคุณสองคนอยากเป็นอะไร โรงรับจำนำชุนเฟิงของเรา ทองคำเงินทองแดงเหล็ก หม้อกระทะผ้า สะสมให้ครบทุกตัว